เครื่องยนต์เบนซิน แปดจุดห้า แรงม้าที่ทรงคุณภาพสูง สวัสดีค่ะ สินค้าของคุณเป็นเครื่องยนต์เบนซิน แปดจุดห้า แรงม้าที่มีหมายเลขโมเดล หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า และได้รับการรับรองตามมาตรฐาน ที ไอ เอส หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งมีลักษณะดังนี้ ประเภทเครื่องยนต์ เบนซิน หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ เบนซิน เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า หรือแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า ความจุกระบอกสูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี รอบเครื่องยนต์ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที ความจุถังน้ำมัน สามจุดหนึ่ง ลิตร ความจุน้ำมันหล่อลื่น ศูนย์จุดหก ลิตร อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง โดยเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด ลิตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ประเภทของเฟือง เฟืองเหล็กมีเซ็นเซอร์น้ำมัน ระบบสตาร์ท เชือกดึงสตาร์ท สตาร์ทง่าย มาพร้อม Dual Element Air Filter และ Two Fuel Filter เฟืองเหล็กที่ถูกชั่งรางแข็งแรง สตาร์ทอิเล็กทรอนิกส์ สตาร์ท จี เอ ท่อสูบเหล็กหล่อ หัวสูบเหล็กหล่อ ลูกปืนลูกทนวาคมรองรับเฟืองเหล็ก นอกจากนี้ ขนาดของเพลาคือ สิบเก้า มิลลิเมตร หรือ หก หุน หรือเศษ สามส่วนสี่ นิ้ว และขนาดกล่องสินค้าคือกว้าง สามสิบสาม ยาว สามสิบแปด สูง สามสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนักรวมกล่องคือ สิบสามจุดห้า กิโลกรัม สิ่งที่ทำให้สินค้าน่าสนใจคือความแข็งแรงและคุณภาพของวัสดุที่ใช้ในส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ และความสะดวกในการเริ่มเครื่องด้วยระบบสตาร์ทง่าย นี่เป็นเครื่องยนต์ที่มีความสมบูรณ์ และพร้อมที่จะเป็นส่วนสำคัญของงานที่ต้องการกำลังม้าในการทำงานต่างๆ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่นี่ตามลิงก์ที่แนบไว้พร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ